สวัสดีครับทุกคน แหมหนีไปถ่ายรูปแล้วก็ไปทำคลิป ถ่ายรูปท่องเที่ยวด้วยการขี่มอเตอร์ไซค์อยู่พักหนึ่งนะครับ คลิปนี้กลับมาอีกแล้วครับ diy สไตล์เข้ากล้องครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปดูการทำ diy โต๊ะหมู่บูชาครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยอยากจะมีโต๊ะหมู่บูชาแบบที่ ไม่ใช่เป็นแบบว่าเป็นหิ้งพระยึดติดกับกำแพงสูงๆไว้ เพราะปัจจุบันมันเป็นแบบนั้นแล้วผมอ่ะ ก็ค่อนข้างจะลำบากครับในการไหว้พระจะเอาธูปขึ้นไปไว้จะทำความสะอาดพระพุทธรูปที่อยู่บนหิ้งพระนี่ก็ค่อนข้างจะลำบากครับ ก็เลยตัดสินใจว่า ทำโต๊ะหมู่บูชาแบบที่มันพอดีกับ ช่องที่เรามีอยู่นะครับ ช่องที่เรามีอยู่เนี่ยมันจะกว้างประมาณเมตรห้าสิบครับ ผมก็เลย เขียนแบบขึ้นมาว่าจะทำ โต๊ะหมู่บูชาสูงขึ้นมาสักสี่สิบเซนแล้วก็ลึกเข้าไป ห้าสิบเซนกว้างเนี่ยประมาณเมตรห้าสิบให้มันพอดีช่องที่มันว่างอยู่ครับ แล้วก็ใช้ไม้จากที่ทำโต๊ะเหลือจากครั้งที่แล้วโอ้โหนานมากน่าจะเกือบเกือบปีอ่ะไม้แผ่นนี้ที่ เหลือทิ้งไว้ก็เอามาวัดเอามาเตรียม เขียนแบบไว้แล้วก็มาวัดไม้ดูว่ามันจะพอหรือเปล่าเนี่ยก็ปรากฏว่าก็อาจจะต้องซื้อไม้อีกสักแผ่นหนึ่งครับแล้วก็เอาเศษไม้ที่เหลือเนี่ยกลับมาทำถ้าเกิดไม่พอเนี่ยเดี๋ยวค่อยซื้อใหม่และตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนของการย่อยไม้ครับเขาเรียกว่าย่อยไม้ก็คือวัดตามขนาดให้มันได้แล้วก็นี่จะเป็น อ่าเป็นไม้ท็อปนะครับ กว้างประมาณเมตรห้าสิบแล้วก็ลึกประมาณห้าสิบเซนครับตอนนี้ก็ กำลังวัดแบบอยู่นะครับจะแบ่งให้ได้ เป็นรางลิ้นชักด้วยนะผมก็ตั้งใจจะทำเป็นแบบว่ากว้างเมตรห้าสิบแล้วก็แบ่งเป็นลิ้นชักสองลิ้นชักส่วนข้างบนเนี่ยก็จะทำเป็นสเต็ปไล่ไปสัก สองสาม ชั้นเพื่อให้พระประธานเนี่ยอยู่ข้างบนตอนนี้ก็ย่อยไม้ได้แล้วนะครับก็เป็นขาตั้งสามแผ่นครับสูงประมาณสี่สิบเซนลึกห้าสิบเซนครับตัดมาแล้วสามแผ่น ก็มาวัดดู เตรียมที่จะติดตั้งครับก็ดูเช็คดูความเรียบร้อยปัญหาของผมก็คือเลื่อยมันไม่ค่อยตรงนะครับเพราะว่าทำในช่วงหน้าฝนไม้โต๊ะเลื่อยวงเดือนเนี่ยก็บวมทำให้ค่อนข้างจะทำลำบากก็ถูๆไถๆกันไปครับ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนของหลังจากที่ย่อยไม้เสร็จแล้วมันจะมีเสี้ยนแล้วก็มันจะไม่ค่อยเรียบครับก็เลยจะต้อง มาขัดกระดาษทรายนิดนึงการใช้เครื่องมือนี่ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับเพราะว่ามันทำให้เบาแรงเราไปเยอะเลย ก็ใช้เครื่องขัดกระดาษทรายเนี่ยครับขัดลบเหลี่ยมลบมุมแล้วก็ขัดเนื้อไม้ให้เรียบนะครับ ตรงนี้สำคัญครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันไม่เรียบเนี่ยเวลาพอมันประกอบชิ้นงานขึ้นมาเนี่ย มันก็จะทำให้มันมีช่องว่าง ส่วนตัวผมผมอยากให้ไม้ยางพาราประสานที่ผมนำมาใช้เนี่ยอยากให้มันเรียบ แล้วก็ ใช้เครื่องอย่างเดียวก็อาจจะ ไม่สะดวกเท่าไหร่ คือ คือไม่ ไม่ใช่ไม่สะดวกครับ คือมันอาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่ ตอนนี้ผมก็เลยใช้แบบว่ากระดาษทรายที่ใช้กับมือด้วยมาถู มาถูตามซอกตามมุมตามที่เราต้องการ เมื่อถูแล้วขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนของการทาเคลือบเนื้อไม้ด้วย พี ยู โพลีเทน ครับ เป็นสูตรน้ำครับ อันนี้สำคัญมากๆ เพราะว่าการจะทำงานไม้เนี่ยนะ การรักษาเนื้อไม้ การเคลือบเนื้อไม้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญควรที่จะต้องทำก่อนที่จะประกอบชิ้นงานขึ้นมาครับ ผมก็เลือกใช้ พี ยู โพลีเทน เนี่ยในการเคลือบเนื้อไม้เหมือนโต๊ะที่มันผ่านมาผมก็ใช้วิธีนี้ครับ ก็คือทาเคลือบไปก่อนหนึ่งชั้น เพื่อรักษาเนื้อไม้แล้วก็ทำให้ ลายไม้มันเด่นชัดขึ้นมามากๆครับ ก็พอทาไปเนี่ยหนึ่งรอบนะครับ พอทาไปเราทิ้งไว้ให้แห้งนะ ให้ให้แห้งแล้วเราเอามือลูบดูก็จะรู้สึกว่า ไอ้ตัวน้ำยาเนี่ยมันไปดันเสี้ยน ไปดันขี้เลื่อย ดันเสี้ยนที่อยู่ตามร่องเนื้อไม้ ก็จะต้องใช้กระดาษทรายเนี่ยเบอร์สามร้อยยี่สิบนะ ที่มันเป็นสีขาวๆเนี่ยใช้กับงานไม้เนี่ยเป็นเบอร์ที่ละเอียดมากๆ มาลูบอีกที ไม่ต้องขัดจนแบบน้ำยามันหลุดออกหมดนะ ก็เราลูบแค่ ให้เสี้ยนที่มันถูกดันขึ้นมาจากร่องเนื้อไม้เนี่ยมันเรียบแล้วมันมันสบายมือขึ้น ลองลูบดูเบาๆ ลูบจนทั่วเนี่ยพอลูบๆดูปุ๊บ เอามือสัมผัสดูอีกทีนึงถ้าเกิดมันเรียบปุ๊บ ทาซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เนี่ยฮะก็ทาซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะได้เคลือบเงาสวยงาม พอมันแห้งแล้วมันจะเป็นฟิล์มบางๆสวยงามครับ แล้วมันช่วยรักษาเนื้อไม้ปลวกก็ไม่กิน แล้วก็ทำให้ลายไม้เนี่ยมันเด่นชัดมากๆ หลังจากนั้นครับก็มาเตรียมไม้ชิ้นอื่นๆครับ โต๊ะเลื่อยวงเดือนที่ผมใช้เนี่ยก็จะมีปัญหาอยู่นิดนึงคือ ผมถอดออกไปซอยไม้อย่างที่เห็นในตอนต้นคลิปเนี่ย แล้วพอมาประกอบเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันไม่ตรงครับ มันไม่ได้ฉาก อันนี้สำคัญนะครับ ต้องพยายามแก้ให้มันได้ฉากให้ได้ หลังจากที่ทำการเคลือบเนื้อไม้แล้วก็แห้งทุกอย่างแห้งสนิทดีครับ ก็ เอาไม้มาประกอบครับ จากในรูปนี้จะเห็นได้ว่าไม้ชิ้นเนี่ยช่วงล่างเห็นป่ะตรงตรงท่อนล่างเนี่ย ก็จะมีคราบน้ำเพราะว่าไม้มันตั้งอยู่ข้างบ้านแล้วมันมีอากาศชื้นทำให้ไม้มันอมน้ำผมก็เลยรีบเอามาประกอบเป็นโต๊ะหมู่บูชาดีกว่า ก็เจาะข้าง เอียงเจาะเอียงแบบนี้ครับ จุดละสองตัวทั้งหน้าทั้งหลังครับ แล้วก็ทากาว แล้วก็ใช้แคมหนีบไว้ทิ้งไว้ให้แห้งครับ เพื่อความแข็งแรงครับ นี่ก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างครับ หลังจากนั้นก็มา วัดขนาดของ ไม้ที่เราจะทำมาลองพื้นข้างล่างครับ ก็ในส่วนต่างๆเนี่ย ทางที่ดีผมแนะนำว่า ควรจะเขียนแบบให้ชัดเจนแล้วก็ตัดไม้ให้มันพอดีทีเดียวมันจะได้เลอะทีเดียวครับ แต่ของผมเนี่ยทำผิดวิธี ผมทำค่อยๆไปทีทีละทีละขั้นตอนครับ พอทำนี้เสร็จก็มาตัดไม้ใหม่วัดไม้ใหม่มันเสียเวลาพอสมควรโต๊ะหมู่บูชาเนี่ยผมใช้เวลาทำอยู่ประมาณเกือบเกือบเดือนเลยนะ เพราะผมทำได้แค่เสาร์อาทิตย์บางเสาร์อาทิตย์ก็ทำไม่ได้ ขั้นตอนสำคัญของการประกอบคือทุกอย่างต้องจับให้ได้ฉากและนี่ก็ ผมใช้ตัว ลูกยิงลูกแม็กครับ ตัวยิงแม็กปักกับปั๊มลม แล้วก็น็อตสกรูต่างๆ ใช้ ลูกแม็กเบอร์ สามสิบ มิลครับ ก็คือความลึกสักประมาณสามเซน เพราะว่าไม้ผมใช้ ยี่สิบ มิลครับ ก็อยากให้มันยิงทะลุ พอเราจัดให้มันได้ฉากแล้วก็ ยิงไปเลยครับ ใช้แม็กยิงเพื่อเย็บ ยึดไว้ก่อน แต่ก่อนที่จะยิงเนี่ยแนะนำนะครับว่าจะต้องทากาวลาเท็กซ์สำหรับงานไม้ไว้ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้งานของเรานี่แข็งแรงมากๆครับ หลังจากนั้นก็ เริ่มมาคำนวณในการทำกล่องลิ้นชัก ก็อย่างที่ผมบอกครับ จริงๆมันควรจะต้องคิดให้เสร็จก่อน แต่ผมทำแบบบ้านๆนะครับ ทำแบบว่าเราคิดอะไรได้แล้วก็ทำไปในหัวเราจินตนาการแบบไหนแล้วก็ทำไป พอทำตู้เสร็จแล้ว ในทำชั้นแรกเสร็จแล้วนะก็มาวัดกล่องลิ้นชักว่าเออช่องที่มันเหลือเนี่ย มันเหลือเท่าไหร่และกล่องลิ้นชักจะประมาณเท่าไหร่ จากนั้นก็วัดเพื่อไปตัดไม้ครับ ซึ่งจริงๆแล้วจะบอกตรงๆว่ามันเป็นวิธีที่ผิดนะครับ จริงๆควรจะต้องเขียนแบบให้ชัดเจน แล้วก็ กำหนดไปเลยว่าจะต้องตัดไม้ ขนาดนี้กี่ชิ้นกี่ชิ้น แล้วตัดให้เสร็จ ขัดกระดาษทรายให้เรียบร้อย แล้วก็มาทา เคลือบเนื้อไม้อะไรให้เสร็จ หลังจากนั้นจะได้เป็นแค่ขั้นตอนการประกอบครับ แต่ว่าผมทำแบบบ้านๆครับทำผิดวิธีก็ค่อยๆทำไปครับ มีเวลาก็ทำไป ก็ใช้เวลาทำอยู่นานพอสมควรฮะนี่ก็พอตัดเสร็จแล้วเริ่มเข้าใจแล้วก็จะต้องมาขัดไม้ให้เรียบให้ทุกแผ่นเรียบก่อน แล้วก็มาทาเคลือบนะครับ ทาเคลือบทำแบบนี้ทุกๆขั้นตอน พอเคลือบเสร็จแล้วแห้งแล้วก็มาประกอบครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็อย่างที่ผมบอกก็คือต้องใช้กาวเป็นตัวช่วยครับ กาว ที โอ เอ ครับ กาวลาเท็กซ์ลองซื้อตามร้านที่เขาขายอุปกรณ์ไม้เนี่ยมีแน่นอน ซึ่งมันจะ ความเข้มข้นของเนื้อกาวมันจะคนละแบบนะ กับกาวลาเท็กซ์ที่ใช้ในงานเครื่องเขียนใช้แปะกระดาษเนี่ยไม่ใช่นะ ตัวนี้เหนียวมากๆครับ พอมันแห้งแล้วมันแข็งแรงมากๆ ไอ้ตัวเนี้ยช่วยผมได้มากคือเครื่องเข้ามุม เก้าสิบ องศาเป็นจับมุมเพราะว่า
ช่วยกันงานไม้
ทำงาน diy นี่ทำคนเดียว
แต่ถ้าเป็นพวกนี้แหละนี่เครื่องเข้ามุมบางที
เพราะฉะนั้น การเข้ามุมให้ได้
จะช่วยให้
ฉากมากที่สุดเนี่ยมันสำคัญกับงานไม้มาก
งานไม้ของเราเนี่ยมัน
ถ้าเกิดเราเข้าไม่ตรงเข้าไม่ได้เก้าสิบองศาเนี่ยงานของเราจะเบี้ยวไปทั้งหมดเลยนะ
เข้ามุมได้ง่ายขึ้นแล้วเราทำงาน ดีไอวาย เนี่ย การเข้ามุมคนเดียวเนี่ยถือว่าสำคัญมากๆตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่มแรง
นี่ก็ จับมุมให้มันได้ครับซึ่งผมก็ทากาวแล้ว แล้วค่อยมาประกอบแล้วก็มายึด หลังจากนั้นก็ใช้แม็กยิงครับ มีปั๊มลมกับแม็กนี่ช่วยได้เยอะ ถ้าเกิดมายิงน็อตอย่างเดียวจะเสียเวลามากๆ เข้าใจแล้วครับว่าทำไม ช่างเฟอร์นิเจอร์เขาถึงใช้แม็กในการทำงาน เพราะว่ามันสะดวกสบายครับ แล้วก็แข็งแรงในระดับหนึ่ง เพราะว่าพอเราทากาวแล้วเราเย็บแม็กไว้เนี่ยแข็งแรงแน่ๆ อันนี้จะเป็นตัวลิ้นชักที่ประกอบเสร็จแล้ว แล้วก็ใช้แคมหนีบเพื่อให้กาวมันแห้งครับ เพื่อที่มันจะได้แข็งแรง อันนี้ พอประกอบเสร็จแล้วผมค่อยมาทาเคลือบ โพลีเทนอีกทีหนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะต้อง อย่างที่บอกครับ มันควรจะต้องทำตั้งแต่แรก พอมาประกอบอย่างนี้แล้ว แล้วลืมทาเนี่ยก็ต้องมานั่งไล่ทากัน ก็มันก็ลำบาก อ่า มันไม่ ไม่ถึงกับลำบากมาก แต่มันก็ไม่สะดวกเสีย ไม่สะดวกสบายซะทีเดียวนะฮะ มันก็บางมุมเราเข้าไม่ถึงเนี่ย แต่ถ้าเกิดเราทาตั้งแต่ยังเป็นชิ้นงานอยู่อย่างเงี้ย มันง่ายกว่า แล้วค่อยมาประกอบครับ อันนี้ก็เป็นลิ้นชักตัวแรกที่ทำ ก็ พอทำแล้วก็ถึงจะได้เห็นวิธีการนะครับ นี่คือเสน่ห์ของการทำ diy นอกจากเราจะได้ชิ้นงานที่เราต้องการแล้ว เราจะได้ยัง เราจะ ยังได้รู้ถึงปัญหา รู้ถึงขั้นตอน นี่คือช่องที่ผมจะเอาโต๊ะขึ้น โต๊ะหมู่บูชาเข้ามาใส่ครับ ของเดิมเป็นอย่างนี้ และพอผมเนี่ยครับ พอทำเสร็จแล้วเอามาวางเนี่ย มันสวยงามมากๆ จะสังเกตเห็นว่าพื้นหลังเนี่ยผมทาสีใหม่แล้วก็ปริ้นสั่งปริ้นเขาเรียกว่าวอลเปเปอร์ทำเป็นรูปต้นโพนะครับ เพื่อมาเป็น ด้านหลังของพระพุทธรูปที่เราจะเอามาวางครับ และนี่ก็ กล่องลิ้นชักที่ทำเสร็จแล้ว ผมก็จัดการทำการติดตั้งรางลิ้นชัก ผมเลือกรางลิ้นชักแบบที่มัน soft นะครับ พอผลักเข้าไปปุ๊บ มันจะดันเข้าไปเองนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการติดตัวรางลิ้นชักเข้ากับตัวกล่องลิ้นชักครับ ก็วัดดูจับมุมให้ดีครับ แล้วก็ดึงรางลิ้นชักออกมาให้เสมอกับกล่องลิ้นชักครับ แล้วก็ยึดน็อต จริงๆมันจะต้องยึดน็อตข้างละสามตัวนะครับ แต่นี้ผมตัดมาให้ดูก็คือยึดตัวแรกให้ได้ก่อน จากหลังจากนั้นก็ดึงลิ้นชักมา แล้วก็ ดึง แล้วก็ยิงน็อตไปอีกสองตัว ฝั่งละสองตัว ทำอย่างนี้ทั้งสองฝั่งครับ ก็จะได้กล่องลิ้นชัก แต่ตอนนี้มันยังไม่มีฝาหน้านะ เพราะว่ามันต้องทำกล่องลิ้นชักให้เสร็จก่อน หลังจากนั้นค่อยไปทำฝาเพื่อมาประกอบ ขั้นตอนต่อมาครับ ก็จะทำชั้นอีกสองชั้นครับ ยกสเต็ปขึ้นมาเพื่อที่จะให้พระประธานพระพุทธรูปองค์อื่นๆเนี่ยได้วางสวยงาม ผมตั้งใจทำไว้สักสามชั้น ตอนนี้ก็ ย่อยเนื้อไม้ ย่อยไม้เสร็จแล้ว ตัดเป็นชิ้นๆตามขนาด สิบห้าคูณยี่สิบ เซนครับ ก็ มันจะมีหลายขนาดเดี๋ยวดูกันไปแล้วกัน พอเรา ตัดไม้ขัดไม้เสร็จแล้วก็อย่างที่บอกครับ พอ พอผมรู้วิธีว่ามันจะต้องทำแบบไหนเราก็มาจัดการทำให้มันเรียบร้อยก็คือทาเคลือบ ยูริเทนให้เรียบร้อยทุกอัน หลังจากนั้นก็มาถึงขั้นตอนประกอบครับ ทุกครั้งผมจะไม่ลืมทากาวครับ เพราะว่ามันจะเป็น เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยทำให้งานเราแข็งแรงมากๆครับ หลังจากนั้นค่อยเย็บด้วยแม็ก ซึ่งจริงๆแล้วผมเย็บแม็กแล้วผมก็ยังจะยึดน็อตด้วยนะ บางจุด จุดไหนที่มันต้องรับน้ำหนักเยอะผมก็จะยึดน็อตด้วย จะไม่ได้ยิงแม็กอย่างเดียวเพราะกลัวมันเอาไม่อยู่ กล่องลิ้นชักเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้ไม้ สิบหก มิลนะครับ เพราะถ้าเกิดใช้ไม้ ยี่สิบ มิล ลิ้นชักมันจะหนักมากๆ เดี๋ยวตัวรางลิ้นชักมันจะรับน้ำหนักไม่ไหว พอประกอบเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ใช้แคมหนีบเพื่อความแข็งแรงครับ แล้วก็เย็บแม็กเลยครับ ใช้แม็กยิง ยิงหัวยิงท้าย แล้วก็ไล่ไปเลยครับ จากนั้นก็จะผมก็จะยิงน็อตไว้อีกสองตัวนะครับ ในทุกๆด้านเพื่อที่ มันจะได้มี ความแข็งแรงในการใช้งานในระดับหนึ่งครับ สะดวกสบายมากๆครับ การที่มีแม็กเนี่ยฮะ ใครที่ไม่เคยทำพอลองทำแล้วใช้แม็กเนี่ยจะติดใจผมยังชอบเลย ผมรู้สึกเออมันสะดวกดีจากที่เมื่อก่อนเนี่ยเราใช้ยิงแต่ยิงน็อตอย่างเดียว ทีนี้มาถึงขั้นตอนสำคัญที่ให้งานเราสวยงามครับ ก็คือการลบมุมครับ ไม่งั้นกล่องเราจะเป็นสี่เหลี่ยมทื่อๆ แล้วมันจะ ค่อนข้างจะคม ผมก็จะใช้เราเตอร์ครับในการลบมุมครับ ด้านที่มันหันออกมาข้างหน้านะ เพื่อที่ให้มันรู้สึกชิ้นงานเรามัน smooth ขึ้นมันไม่แข็งกระด้างจนเกินไป ให้มันมีจุดโค้งมนบ้าง ผมก็เลือกที่จะลบมุมด้านบนด้านเดียวนะครับ ส่วนด้านข้างที่มันติดกับผนังอะไรพวกนี้ผมจะจะจะไม่ได้ลบ จะลบแค่ด้านบนที่มันหันหน้าออกมาเท่านั้นครับ นี่ครับ หลังจากพอทำเสร็จแล้วก็มา เคลือบน้ำยาอีกทีหนึ่งครับ ตรงจุดที่เราได้ใช้เราเตอร์ในการลบมุมเห็นป่ะ ผมจะลบมุมด้านเดียวเพื่อความสวยงามครับ ส่วนอื่นผมจะไม่ลบ ตรงที่ผมลบเนี่ย เราก็เอาโพลีเทนเนี่ยมาเคลือบเนื้อไม้อีกทีหนึ่ง พอเราทำเสร็จทุกๆชั้นแล้วครับ ก็ตากแดดครับ นี่ฮะก็เป็นชิ้นงาน หลังจากนั้นก็เอามาประกอบครับ ผมจะไม่ได้ยึด เป็นแบบว่าไม่ได้ยึดถาวรซะทีเดียวนะ ชั้นข้างบนผมเผื่อว่าอนาคตถ้าเกิดมีการย้ายบ้านหรือย้ายมุมอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังเอาไปใช้งานต่อได้เนี่ยฮะ ผมก็จะทำเล่น step แบบนี้ ก็สังเกตดูทุกอันผมจะลบมุมหมดโดยใช้เครื่องมือเขาเรียกว่าเราเตอร์นะฮะ ซึ่งมันก็จะมีหัวแบบลบมุม หัวแบบเหลี่ยม หรือว่าใช้วิธีในการเจาะรูกินเนื้อไม้ก็ใช้เราเตอร์นะครับ สะดวกดี นี่ก็เป็นภาพรวมของพอทำ ชั้นข้างบนมาเสร็จแล้วมันเป็นยังไง หลังจากนั้นก็ขั้นตอนสำคัญคือทำฝาหน้าของลิ้นชักครับ ฝาหน้าของลิ้นชักผมก็จะใช้ไม้ สิบหก มิลเหมือนเดิม ก็ใช้ ตัวเลื่อยจิ๊กซอว์ครับที่ซื้อมาใหม่เลยนะยอมลงทุนซื้อใหม่อีกตัวหนึ่ง เอามาย่อยเนื้อไม้หลังจากนั้นก็ ลิ้นชักครับที่ผมซื้อมาเนี่ยตัวมือจับลิ้นลิ้นชักเนี่ยผมซื้อมาเป็นแบบฝังในเนื้อไม้นะอยากจะดูเท่ๆผมก็มาวัดก่อนแล้วก็ใช้เราเตอร์เนี่ยครับในการเจาะลงไปวัดขนาดให้ดีอย่าเจาะให้ทะลุ วัดจากขนาดของมือจับนะครับว่ามันขนาดเท่าไหร่แล้วก็ เจาะเนื้อไม้ไปเท่านั้นครับนี่ครับพอเจาะเนื้อไม้ได้ปุ๊บเราก็เอาตัว ตัวมือจับมาลงแล้วก็ยึดน็อตครับผมเลือกเป็นสีดำอยากให้มันสีมันตัดกับเนื้อไม้เพื่อความสวยงามครับก็ พอใส่ลงไปแล้วผมจะเจาะให้รูมันกว้างนิดนึงนะ ถ้าเกิดสังเกตดูว่า รูของมันจะไม่สวยงามไม่คมเพราะว่าผมทำไม่ค่อยเป็นแต่ก็เอาแค่พอได้ครับงาน diy เราใช้เองก็ไม่เป็นไรครับพอได้แล้วเราก็เอาฝาหน้าของลิ้นชักเนี่ยมายึดติด สังเกตผมจะทำข้างหน้ามีไม้แผ่นหนึ่งรองไว้เพื่อรับน้ำหนักในการดึงนะครับก็ยึดน็อตเข้าไปแล้วก็ ทำการยิง แม็กเย็บแม็กเข้าไว้ด้วยเพราะว่าตรงนี้เราจะใช้แรงในการดึงมาแล้วก็จะ ยึดน็อตสองตัวแล้วก็ที่เหลือก็ เย็บแม็กไว้ ก็แค่นี้ก็ รับรองใช้งานได้สบายๆครับ นี่ครับก็เป็นขั้นตอนในการเจาะรูก็ดูให้มันไปยึดกับไม้ที่เรา เตรียมไว้รองรับน้ำหนักครับ หลังจากนั้นก็ทำการ ขันสกรูครับ สว่านไฟฟ้านี่คืออุปกรณ์หัวใจสำคัญในการทำงานไม้สมัยนี้เลยนะครับเพราะว่ามันช่วยทุ่นแรงเราได้มากๆเลยนะครับไม่มีสว่านเนี่ยโอ้โหเหนื่อยแน่ๆครับแนะนำว่าควรจะมีสองตัวนะครับตัวหนึ่งเป็นสำหรับขันสกรูอีกตัวหนึ่งก็เอาไว้สำหรับเจาะนะครับและนี่ก็คือหน้าตาของโต๊ะหมู่บูชาที่ผมทำเองกับมือ ก็เย็บแม็กอีกนิดหน่อยครับเพื่อความแข็งแรงแล้วก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับก็ใช้งบประมาณ น่าจะประมาณสักไม่เกิน ห้าพัน บาทครับมาซื้อไม้สามแผ่นและอุปกรณ์อีกนิดหน่อยครับก็ภูมิใจครับนี่คือ โต๊ะหมู่บูชาที่นำมาฝากเพื่อนๆกันเอาไว้เป็นแนวทางเผื่อว่าใครที่สนใจจะทำก็ลองเอาคลิปนี้ลองไปประยุกต์ดูนะครับแล้วก็ปรับให้เข้ากับสไตล์การทำงานของคุณครับ